สวัสดีครับผมนายเมธัส บุญอภัย เลขที่ ยี่สิบสามมหกทับสิบเอ็ด จะมานำเสนอการประเมินและวิจารณ์งานทัศนศิลป์ นำเสนอครูวิวัฒน์ ศรีรวิชัย รายวิชา สศลา สามสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ทัศนศิลป์สาม ส่วนเนื้อหานำเสนอนี่คือ ภาพพลังการผลิต ขนาดผลงาน หนึ่งร้อยสามสิบหกคูณหนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร ศิลปินประเทืองเอมเจริญ เทคนิคที่ใช้สีน้ำมันบนผ้าใบ แนวคิดในการสร้างสรรค์ความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทย การใช้ทัศนธาตุทางศิลปะและการจัดองค์ประกอบศิลป์เป็นไปได้อย่างลงตัว และพอดีกับภาพวาดที่ออกมา ด้านสาระเนื้อหา การขยันหมั่นเพียรของคนในประเทศ ด้านอารมณ์ความรู้สึกเมื่อเห็นผลงาน มองภาพแล้วรู้สึกผ่อนคลายสบายตา สรุปครับ เหตุผลที่เลือกภาพนี้ เพราะชื่นชอบในฝีมือของศิลปินท่านนี้ ข้อดีของผลงานนี้ มีการขยันในการทำงานทุกๆวันและไม่ย่อท้อ ข้อเสียของผลงานนี้คือ ถ้าเป็นคนขี้เกียจไม่เอาการเอางาน หวังแต่จะยื่นมือไปขอความช่วยเหลือ ก็จะไม่รู้จักยืนหยัดด้วยตัวเอง ผลงานชิ้นนี้ให้ประโยชน์แก่สังคมด้านในด้านใด ความเป็นอยู่พอเพียงการรู้จักใช้การทำงาน ในสิ่งที่ตนรัก และไม่ฟุ่มเฟือยไปกับการใช้ของที่ไม่จำเป็น และตระหนักถึงคุณค่ากับของทุกอย่างที่เรามี ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ